เดี๋ยวน้องภูมิเข้าไปในเขาวงกต นะครับพอเข้ามาในเขาวงกตนี่มันจะแบบโอ้โหมีแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ เข้ามาเจอตัวแรกนี่ มีป้ายบอกว่าระวังอันตรายด้วยนะครับห้ามเอาหัวเข้าไปในไดโนเสาร์นะครับน้องภูมินำไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมินะครับจะออกจากเขาวงกตได้หรือเปล่านะครับ น้องภูมิเลือกที่จะไปทางนี้นะครับไปเลย ไปเลยครับ ไปแม่หญิงนำไปนู่นแล้ว นี่นะครับเข้ามาในเขาวงกตมันก็จะ เอ้า มีเสียงอะไรภูมิ เสียงอะไรนะ ฮะ เอ้าใช่ไดโนเสาร์ปะ ใช่เหรอเฮ้ยน้องภูมิบอกใช่ด้วยนะครับ เฮ้ยลองดูใกล้ที่ใช่เปล่าใช่ปะใคร ใคร ใคร ปู่น้อย <laughs> เฮ้ย ปู่น้อย เฮ้ยมีเสียงอยู่ตรงไหนน้องภูมิ เข้าไปดูหน่อย เร็ว ดูนะครับเจอตรงไหนโอ้โหมีหัวไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้เองครับ โอ้ยเร็ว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 วิ่งมาแล้ว เอาละครับ โอ้ตรงนี้ก็มาเจอตัวที่ อยู่ในไข่นะครับ นี่ นี่นะครับ เอาตรงนี้ก็เป็นทางตันนะ อุ้ยตัวนี้ตัวมีปีกนะครับที่มาเจอในเขาวงกตนะครับ นี่เรามาดูกันชัดๆนะ ตาสีเหลืองนะครับ เราจะไปทางไหนกันต่อน้องภูมิ เอ๊ะมันมีเสียงไดโนเสาร์อยู่นะครับ แม่หญิงจะพาหลงหรือเปล่า เอามาเจอทางตันอีกแล้วครับต้องวนกลับครับ โอ้ไปครับน้องภูมิตามน้องภูมิไปครับ เอ๊ะไปทางไหนนะจะออกได้อ่ะ เอา กลับมาเจอตัวมีปีกอีกแล้ว
อย่างนี้แม่หญิงไปทาง
นี่แม่หญิงไปไหนแล้วเอาหลงกันแล้วครับ เอา มาเจอปู่แล้ว นู้นน้องเข้าตรงนู้นแม่หญิง นำไปแล้วครับโอ้โห
ทางตันทางตัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาเจอแล้วครับ
นู่นนู่นห้องนู้น
เข้าไหน ไป นี่แหละครับ เดินอยู่ในเขาวงกตนี่มีเสียงไดโนเสาร์ตลอดนะครับ น้องภูมิก็ระแวงนะครับ ฮะ ตรงนี้ไม่ร้องแล้วตรงไหนที่ร้องอ่ะ ไหนไหนดูดิ ปู่น้อย <laughs> นี่ปู่น้อย ปู่น้อยทำเสียงนะครับนี่นะครับเอาน้องภูมินำไปแล้วครับรอพ่อนุด้วยนะเดี๋ยวไปเจอไดโนเสาร์ เอานี่เจอตัวนี้เหมือนกิ้งก่านะครับนี่ ไปตรงไหนต่อครับ อ้าวมาออก ตรงนี้จนได้นะครับมาเจอไดโนเสาร์การ์ตูนเต็มเลยนะครับนี่โอ้โหแล้วก็น้ำพุนะครับ มันไม่ทำอะไรหรอก ไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์ที่อื่นกันต่อนะครับ